เรื่องย่อละครสั่งใจให้หยุดรักเธอ ย้อนกลับไป1 ปีก่อน คิมหัน พบศพของวิมลรัตน์พี่สาวของตัวเองโดนยิงตายอยู่ที่บ้าน โดยธาดา สามีของวิมลรัตน์เป็นผู้ลงมือ ซึ่งธาดาจัดฉากว่าวิมลรัตน์ฆ่าตัวตายเอง ก่อนที่ตัวเขาจะหลบหนีไปและไม่มีใครจับได้ คิมหันเสียใจกับการจากไปของพี่สาว และได้รับรู้ว่าช่วงหลังวิมลรัตน์มีปัญหากับธาดาบ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้ คิมหันจึงไปเค้นความจริงจากธาดา แต่เขากลับยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ โดยมีมุกริน น้องสาวของธาดา และยังเป็นคนรักของคิมหันที่ยืนยันว่าธาดาอยู่กับตนจริงๆ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของวิมลรัตน์ แต่คิมหันเชื่อว่า มุกลินกำลังพยายามช่วยธาดา ปิดบังความผิดอย่างแน่นอน เขาจึงตัดสินใจที่จะทวงความยุติธรรมให้พี่สาว ด้วยการแก้แค้นธาดา รวมถึงมุกลิน คนที่ทั้งรักมาก และทำให้เขาเจ็บปวดมากที่สุด 1 ปีผ่านไป เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกลางงานแต่งงานของคิมหันและมุกลิน เมื่อเจ้าสาวที่ควรจะเป็นมุกลิน ถูกเปลี่ยนตัวกระทันหัน อย่างไม่มีใครตั้งตัว กลายเป็นภักตรา เพื่อนของมุกลิน ทำเอาธาดาโกรธที่คิมหันหักหน้าน้องสาวของเขา แต่คิมหันไม่สนใจ อีกทั้งยังเปิดศึกกับธาดาอีกด้วย พร้อมบอกว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการแก้แค้นให้กับวิมลรัตน์ พี่สาวของเขาที่ต้องตายเพราะฝีมือของธาดา สุดท้ายเรื่องราวความแค้นของคิมหันจะลงเอยอย่างไร ความผิดที่ธาดาก่อไว้จะถูกเปิดเผยได้หรือไม่ และความรักที่โดนความแค้นปิดบังของคิมหันกับมุกลิน หัวใจของทั้งคู่ที่ถูกความแค้นสั่งห้ามไม่ให้รัก จะต้านทานความรู้สึกที่แท้จริงนี้ได้หรือไม่ ติดตามและลุ้นกันต่อได้ในละครเรื่อง สั่งใจให้หยุดรักเธอ